โกอินเตอร์เพราะความคาวาอี้แท้ๆเลยล่ะค่ะ สาวเซ็กซี่ฆ่าไม่ตายเปิ้ลไอรีน ที่ล่าสุดไปเข้าตาโปรดิวเซอร์หนังญี่ปุ่น ชวนไปเล่นหนังบู๊ร่วมทุนระหว่างญี่ปุ่นเกาหลีและอีกหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งหนังเรื่องนี้เธอมีเลิฟซีนดุเดือดเพราะรับบทเป็นเมียยากุซ่าที่ต้องเป็นชู้กับมือปืน จึงน่าจะเป็นที่มาของข่าวลือว่าเธอเล่นหนังโป๊แต่อะไรก็ไม่เท่ากับการที่เปิ้ลไอรีนได้โกอินเตอร์เล่นหนังนานาชาติเรื่องนี้ เพราะผู้กำกับเห็นว่าหน้าเหมือนตุ๊กตายาง sex toy ประเภทหนึ่งค่ะ
บอกว่าเจอจากการไอจีเนี่ยแหละ แล้วเขาดูแล้วเขาบอกว่าดูแล้วเหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นเลยเขาก็เลยเลือกมันค่ะดีออกนะคะเป็นตุ๊กตาดูน่ารักดีออกบังเอิญคนที่ถ่ายเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างสนิทกันพอสมควร แล้วก็รู้จักกัน แล้วก็เขาต้อนรับเราอย่างดีเปิ้ลก็ไปอยู่ญี่ปุ่นประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆเปิ้ลไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะต้องเป็นนางเอกหรือเป็นอะไรเพียงแต่ว่ามีโอกาสที่ดี แล้วก็มีบทที่เราน่าสนใจ แล้วก็ดูแล้วท้าทายก็อยากจะเล่นค่ะ
โดยช่วงที่ไปถ่ายหนังที่ญี่ปุ่นนะคะ สาวเปิ้ลยังได้เข้าไปคุยกับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งที่ยินดีทำเพลงและออกอัลบั้มให้ แต่มีข้อแม้ว่าต้องเซ็กซี่ และที่สำคัญต้องแก้ผ้าขึ้นปก เลยทำให้สาวเปิ้ลต้องคิดหนักว่าจะทำดีหรือไม่ค่ะ